นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เมียจำยอมตอนที่ 22 ทันทีที่รถตู้เลี้ยวเข้ามาในรั้วบ้านตระกูลพิพัฒน์พงศ์ สุนิสาก็รู้สึกเหมือนเดินเข้าแดนประหารอย่างไรอย่างนั้น มันอธิบายไม่ได้ว่าเพราะอะไร รถจอดสนิทลงตรงหน้าตึกที่เธอห่างหายไปเกือบปี มีวันทกรยืนอยู่เคียงข้างกับคณิษฐา ที่ตอนนี้เธอเดาเอาว่าอาจจะอยู่ในฐานะภรรยาของเขาแล้ว สุนิสารับรู้ได้ถึงความเครียดและแรงบีบของหัวใจของเธออย่างหนักหน่วง เธอตระหนักได้อย่างดียิ่งกว่า ว่าเขาต้องการลูกกลับมาอยู่บ้านเท่านั้น ส่วนเธอไม่ได้มีค่าสำหรับเขา ที่เขาให้คุณสุปรางพาเธอกลับมาด้วย ก็เพราะลูกยังเล็กเพียงเท่านั้น ถ้าลูกโตกว่านี้เขาคงจะเอาแค่ลูก ไม่พ่วงแม่ผู้ต่ำต้อยอย่างเธอมาด้วยแน่ และวันนี้เป็นวันหยุดเสียด้วย บรรดาหลานๆแทบทั้งบ้านจึงต่างออกมายืนดูการกลับมาของเธอและลูกเป็นตาเดียวกัน สุนิสาอุ้มลูกที่ง่วงนอนลงจากรถ ใบหน้ารู้สึกด้านชาเมื่อเห็นสายตาของผู้คน โดยเฉพาะหลานสาวรุ่นโตของคุณสุปราง ที่มองก็ยังรู้สึกได้ว่าไม่ได้ยินดีกับการกลับมาของเธอเลย สุนิสาพยายามบอกตัวเองว่าไม่ให้คิดมาก เพราะเธอไม่มีทางเลือกมากมาย ยอมทนทนไปก่อนก็แล้วกัน เมื่อบอกกับตัวเองแบบนี้แล้ว เธอก็รีบเดินเข้าบ้านแม้จะปวดแขนเต็มทน เพราะเธอไม่เคยอุ้มลูกนานขนาดนี้มาก่อน ให้ผมช่วยอุ้มนะนิสา วันทกรก้าวออกมาหา โดยมีดวงตาคู่สวยของคณิษฐาจ้องมองตามมา แล้วยิ้มให้เธอ ราวกับไม่มีเรื่องบาดหมางใจเลยสักนิดเดียว เธอพยายามฝืนยิ้มตอบ แม้ใจจะมีคำถามอยู่ว่าการกลับมาของเธอกับลูกจะสร้างปัญหาให้กับภรรยาของเขาหรือไม่ แต่ตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะตัดสินใจอะไรทั้งสิ้น ทุกอย่างดูเหมือนคุณสุปรางจะจัดการเอาไว้เสร็จสรรพ ให้ตะวันเขาช่วยอุ้มลูกไปที่ห้องเดิมเลยนะยายนิสา ดูสิ ง่วงจนจะลืมตาไม่ขึ้นอยู่แล้ว แง่ แต่หนูน้อยเหมือนจะไม่ชอบใจในคำสั่งนี้สักเท่าไหร่ ยิ่งวันทกรยื่นมือมาใกล้เท่าไหร่ ตาหนึ่งก็ยิ่งร้องไห้เสียงจ้าลั่นบ้าน เอาแต่ซบใบหน้าน้อยๆลงกับอกแม่ทันที สองแขนกอดคอแม่เอาไว้อย่างแนบแน่น เดี๋ยวป้าพาไปเองค่ะ ป้าแจงจัดแจงหิ้วถุงลงจากรถ จึงทำให้ทุกคนง่ายขึ้น ทุกอย่างง่ายขึ้นสำหรับนิสา สุนิสาเองก็ดีใจที่มีตัวกลาง เลยรีบอุ้มลูกเดินตามไปโดยไม่มองใคร เธอจึงไม่ได้เห็นสายตาที่พึงพอใจอย่างแรงของสุดาที่จ้องมองเธอ ผมลืมถามนิสาว่าลูกขาดของใช้อะไรบ้างนะครับคุณย่า วรรณกรเอ่ยเสียงนุ่มนวลกว่าทุกครั้ง สายตาที่มองคุณสุปรางนั้นเต็มไปด้วยความขอบคุณที่ช่วยทำให้อะไรอะไรง่ายขึ้น ซื้อของใช้เด็กเป็นหรือไงเรา เจอคำถามจากคุณย่าเขาก็เลยมึนงง เดี๋ยวน้องจะไปช่วยซื้อเองค่ะคุณย่า คณิษฐาออกตัวอย่างยินดี คุณสุปรางจึงได้แต่ยิ้ม ขอบคุณหนูน้องมากนะจ๊ะ ของใช้ย่าว่าคงจะขาดทั้งหมดแหละ ถึงมีย่าก็จะให้ซื้อใหม่ทั้งหมด นิสาน่ะซื้อของตามมีตามเกิด เมื่อก่อนจะยังไงก็ได้ แต่ตอนนี้ตาหนึ่งเป็นทายาทของตระกูลแล้ว ย่าฝากให้ใช้ ย่าอยากให้ใช้แต่ของดีๆสมฐานะหน่อย ได้ครับ เดี๋ยวผมกับคุณน้องจะซื้อให้หมดเลย อ้อ เดี๋ยวผมทานอาหารข้างนอกมาเลยนะครับ ตามสบายเถอะ เดี๋ยวย่าจะขึ้นไปพักสักหน่อย เย็นนี้ย่าสั่งแม่ครัวให้ทำอาหารเผื่อแล้วนะ อยู่ทานข้าวเย็นกับย่าด้วยนะจ๊ะ ได้ค่ะ ไปกันเถอะค่ะคุณวัน พอหันไปหาเขา เขากลับลังเล เดี๋ยวนะครับ รอผมสักเดี๋ยว แล้ววรรณกรก็รีบขึ้นลิฟต์ไปด้วยความหวังว่าจะตามไปดูความเรียบร้อยของคนที่เพิ่งกลับมา สุนิสาเพิ่งจะวางลูกลงบนเตียง หลังจากลูกของเธอถูกกล่อมจนหลับแล้ว เธอมองดูรอบๆห้องที่เธอจากไปเกือบปี ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้กลับมาเยี่ยมเยือนอีกครั้ง เพราะรู้ว่าเจ้าของบ้านคงจะโกรธเกลียดการกระทำของเธอ แต่การที่ได้กลับมาในครั้งนี้ เธอเองก็ไม่ได้ปลาบปลื้มเลยสักนิด ถ้าไม่ใช่เพราะลูก คงไม่มีทางที่คุณสุปรางจะให้กลับมาแน่ และถ้าเลือกได้ก็คงอยากให้ทายาทของตระกูลกลับมาเพียงคนเดียวกระมัง จากที่หลงคิดไปว่าคนอย่างเธอจะมีความหมายกับคนในบ้านหรือวันทกรอยู่บ้าง แต่พอเธอเห็นเขายืนคู่กับคุณน้อง นั่นบอกได้เป็นอย่างดีว่าเธอมีค่าเท่ากับศูนย์สำหรับตระกูลนี้ เธอหันไปมองป้าแจงที่อยู่ๆก็เดินออกไป และเห็นวันทกรเดินเข้ามาแทนที่ หัวใจของเธอจึงเจ็บจี๊ดขึ้นมา น้ำตาแห่งความโกรธและน้อยใจก็พาลจะไหลออกมาอีกครั้ง จนเธอต้องเดินหนีไปที่หน้าต่าง สองมือรีบปาดน้ำตาทิ้งออกไป หลังจากพยายามกลั้นแล้วมันก็ยังคงไหลริน ผม จะมาถามว่า คุณอยากได้ของใช้อะไรบ้างไหม ผมจะไปซื้อมาให้ เธอไม่ยอมตอบ ไม่ แม้แต่จะหันกลับมามองหน้าเขาด้วยซ้ำ เพราะเธอเกลียดที่เขาให้คุณสุปรางไปบีบให้เธอต้องหอบลูกกลับมาที่นี่ และในฐานะอะไรเธอเองก็ไม่อาจจะเดาได้ หรือว่าเขาต้องการจะตอกย้ำซ้ำเติมให้เธอเห็นว่าเขากับคณิษฐามีความสุขมากแค่ไหน เมื่อได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ผมรู้ว่านิสาโกรธเกลียดผมมาก แต่ผมอยากขอโทษ ไถ่โทษที่เคยทำเอาไว้ ถ้ามีอะไรจะทำให้สบายใจ หรือเกลียดผมน้อยลงกว่านี้ ก็บอกผมทีเถอะนะ ผมไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ ง่ายนิดเดียว ปล่อยฉันกับลูกไปอยู่ที่เดิมสิ และเราจะมีความสุขมากขึ้น นิสา คุณก็รู้ว่าผมทำไม่ได้ ผมเป็นพ่อของตาหนึ่ง ผมควรทำหน้าที่นั้นให้กับแก และผมอยากให้คุณเข้าใจ เธอยิ้มมุมปากเหมือนจะเยาะ คุณคงอยากทำหน้าที่นั้นมากสินะคะ ถึงได้ให้คุณย่าไปบีบบังคับฉันกลับมาแบบนี้ แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ คนมีอำนาจอย่างพวกคุณจะทำอะไรยังไงก็ไม่น่าเกลียดหรอก ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยตอกย้ำซ้ำเติมให้ฉันรู้ว่า ต่อให้ฉันอยู่ ต่อสู้ไปมันก็ไม่มีวันชนะ เขาฟังและถอนใจอย่างเหนื่อยอ่อน นิสา นี่เราจะคุยกันดีๆสักครั้งจะได้ไหม ผมไม่ ถ้าคุณไม่มีอะไรแล้วก็ช่วยออกไปเถอะค่ะ ฉันเหนื่อย อีกอย่างฉันไม่อยากให้ลูกตื่น เธอเดินออกไปที่ประตูและเปิดออกทันที ซึ่งนั่นแปลว่าเธอไม่ต้องการให้เขาอยู่ที่ห้องของเธออีกต่อไปแล้ว และนั่นก็ทำให้เขาได้แต่ถอนใจออกมาอย่างหนักอก เมื่อเธอไม่ต้อนรับ เขาก็จะไม่ฝืนใจเธอ คุณเกลียดผมมากจนไม่อยากจะมองหน้าผมเลยเหรอนิสา สำหรับเรามันไม่หลงเหลือสิ่งดีๆที่เคยมีให้กันเลยใช่ไหม เขาถามอย่างห่อเหี่ยวใจ มันหมดไปตั้งแต่บ่ายวันนั้นแล้วค่ะ ฉันทิ้งทุกความรู้สึกเอาไว้ตรงนั้นหมดแล้ว ฉันจะมีแค่ลูกเท่านั้น เพราะลูกจะอยู่กับฉัน ลูกต้องการฉันไม่ใช่คนไร้หัวใจอย่างคุณ ที่ใช้เงินฟาดหัวฉัน เพียงเพราะฉันมันก็แค่ผู้หญิงใจง่าย หมดความหมายคุณก็ทิ้งไปอย่างไม่ใยดี เธอกอดอกเมินหน้าหนีเมื่อพูดจบ ส่วนคนฟังรู้สึกเจ็บมากไปกว่าเดิม สมควรแล้วที่เธอจะเกลียดเขา แต่เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะต้องทำทุกอย่างเพื่อเธอจะยอมพูดกับเขาด้วยเหตุผลสักครั้ง จบแล้วนะคะเมียจำยอม ตอนที่ 22 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ผู้ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งรู้เนาะ ตายังไม่ทราบนะคะว่ามีกี่ตอนเพราะว่าตายังเขียนอยู่นะคะ เขียนนี่คือเขียนจริงๆเนาะ ไม่ใช่ตัวพิมพ์นะ ไม่ใช่ทำเป็นหนังสือนะคะ ตาแค่ทำเป็นในเชิงอธิบายเนาะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ฝากชมผู้สนับสนุนด้วย ตาจะได้มีเงินเดือนนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ